สวัสดีครับไอซ์กรวิชญ์ ไทยฉายครับ ความฝันเล็กๆอะครับก็คืออยากศึกษาเทคโนโลยีให้ได้มากมากๆอะครับพอถึงช่วงขึ้นปีหนึ่งอะครับจับพลัดจับผลูก็มาดู หลักสูตรอะครับของมหาวิทยาลัยรังสิตก็น่าสนใจมากๆที่สาขาเทคโนโลยีสื่อสร้างสรรค์ตอนนั้นนะที่ใช้ชื่อนี้ครับเขาก็มีคอร์สนี้เกิดขึ้นเราก็เลยเลือกที่จะเรียนอันนี้ของตอนป.ตรีอะครับเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสื่อมาแล้วอะครับพอไปทำงานปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรายังขาดกระบวนการการสื่อสารในงานของเราอยู่ก็เลยอยากจะมาเรียนเรื่องของการสื่อสารเพิ่มเติมในปริญญาโทครับ ตอนเรียนจบใหม่ๆเนี่ยเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสื่อเนาะได้ไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ Content Editor เยอะมากนะครับดูแลแบรนด์ต่างๆเต็มไปหมดเลยก็สนุกมากครับแล้วก็ปัจจุบันพอต้องเรียนป.โทปุ๊บเนี่ยเราก็เลยอยากมาอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยมากขึ้นนะครับจะได้อยู่ใกล้ Advisor ด้วยก็เลยมาทำงานที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับก็เกี่ยวกับกิจการนักศึกษาครับดูเกี่ยวกับด้านสื่อ PR ของกิจการนักศึกษาครับแล้วก็เรื่องของการคิดโครงการใหม่ๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการจิตอาสาต่างๆครับแล้วก็โครงการที่จะขับเคลื่อนของทางหน่วยงานให้ดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ ธุรกิจของโลกเนี่ยมันมีอยู่2อย่าง อย่างแรกคือเรื่องขององค์กรธุรกิจทั่วไปครับอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของการศึกษา แล้วคราวนี้มันเกิดการท้าทายกันครับเพราะว่าตอนแรกผมอยู่อีกฟากหนึ่งพอมาอยู่การศึกษามันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเราก็อยากให้เอาตรงๆเราอยากให้การศึกษาครับมันสามารถขับเคลื่อนโลกได้มากๆเหมือนกับองค์กรธุรกิจทั่วไปที่เราเคยทำมาอย่างน้อยๆครับเรา เอาความรู้ที่เรามีครับตอนที่เราอยู่อีกองค์กรธุรกิจเนี่ยมาขับเคลื่อนของธุรกิจการศึกษาได้มันทำได้ครับมันทำได้คือตอนนี้ผมก็พยายามที่จะเอาแนวคิดตรงนั้นนะที่ผมเคยมีอยู่เอามาทำในรูปแบบของการศึกษามากขึ้นกว่าเดิม ขอฝาก หลักคิดไว้เล็กๆอะครับว่าอย่าให้เสียงวิจารณ์ของใครดังกว่าเสียงหัวใจของเราเองอะครับถ้าเกิดว่าคณะไหนอะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครมาว่าเธอเรียนไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่าไปสนใจครับเพราะว่าตัวเรานั่นแหละคือสิ่งที่ รู้ตัวเรามากที่สุดแล้วว่าเราอยากเรียนคณะไหนหนึ่งวันมี24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดสรรเวลาให้ดีเรื่องของการทำงาน8โมงครึ่งจนถึง4โมงครึ่งอันเนี้ยตารางมันโดนเซตอยู่แล้วล่ะแล้วคราวนี้ตอนกลางคืนน่ะเราจะทำอะไรต่อจากนั้นอาจจะใช้เวลาในการเดินทางกลับบ้าน1ชั่วโมงก็ได้หรือมากกว่านั้นก็ได้ก่อนนอนเราทำอะไรเราเอาเวลาไปเล่นเกมหรือเปล่าหรือว่าเราเอาเวลาไปศึกษา มันอยู่ที่การจัดการเวลาของแต่ละคนนะครับมันแล้วแต่ว่าเขาจะทำอะไร ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะศึกษาในเรื่องของเทคโนโลยีมากขึ้นเขาอาจจะไปศึกษาในเรื่องของเกมศึกษาในเรื่องของอะไรที่เขาสนใจอันนั้นมันก็เป็นเรื่องของเขาเพราะฉะนั้นน่ะ24ชั่วโมงพยายามอย่าทำให้มันเสียเวลาทำอะไรออกมันมาให้ดีที่สุดแค่นั้นก็พอแล้วครับ